สวัสดีครับพบกับเอมานิตย์เซ็นเตอร์แม็กครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ รถ Isuzu Cab โฟร์นะฮะเป็นสีเทาแลมโบซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเราทำออกไปเยอะนะครับทำออกไปหลายคันมาก วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่า Isuzu Cab โฟร์ เทาแลมโบคันนี้เราจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะฮะคันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นล้อของ JP-ZE นะฮะขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นออฟสามสิบห้านะครับ ใส่แล้วไม่ยื่นพอดีกับซุ้มล้อนะฮะจับคู่กับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด คันนี้เนี่ยลูกค้า จัดทรง สองสี่ฮะไม่ต้องไม่เอาเตี้ยมากฮะแต่ก็เสมอหน้าหลังนะฮะทรง สองสี่ ยางแก้ม ห้าสิบ ซึ่งแก้มยางเนี่ยจะไม่จะไม่ได้บางมากฮะขับแล้วนุ่มฮะตัวนี้ นึ่งยาง VEENOM ตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่ เงียบแต่ว่าดอกสปอร์ตนะฮะแล้วก็ในรายการต่อไปที่จะใส่เข้าไปในรถคันนี้เป็นโช้คของ Profender รุ่น Jumbo ฮะแกน สิบแปด มิลหน้าหลัง Jumbo เนี่ย ข้อดีของโช้ค Jumbo คือจะมี ตัวนี้เป็นร่องให้เราขยับความเตี้ยได้ปรับสูงต่ำปรับเตี้ยลงได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องไปตัดสปริงนะครับ จะทำให้คือสปริงเนี่ยพอตัดเนี่ยมันจะเสียค่า K นะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับได้เนี่ยมันจะทำรถเตี้ยลงได้โดยไม่ต้องไปตัดสปริงนะครับ ไม่ต้องไปใส่ปลอกเกลียวด้วยนะฮะ เราสามารถปรับเตี้ยในตัวโช้คได้เลยฮะแล้วก็มีฝาล้อด้วยนะฮะฝาล้อเลยนะฮะใส่ที่ฝาล้อแม็กฝาล้อด้วยนะฮะซึ่งจะทำให้ล้อดูสวยดูหรูขึ้นนะฮะในเซตนี้จะมีฝาครอบคลิปเปอร์ใส่กับล้อหน้าด้วยนะครับนะครับ ในชุดนี้ก็จะมีสาแหรกมีเหล็กโหลด นะครับ ก็เดี๋ยว ทางทีมช่างจะติดตั้งเซตนี้เข้าไปให้ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนการติดตั้งแล้วเราติดตั้งออกมาเสร็จจัดทรงใหม่ สองสี่ แล้วจะออกมาสวยลงตัวยังไง นะครับรอสักครู่ครับ ครับก็ ตอนนี้เราใส่ล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Isuzu สีเทาและโบคันนี้นะฮะเป็นล้อ แซด อี นะครับเก้านิ้วสี่วงเท่ากันนะครับคันนี้เราจัดทรงไปหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะครับ เสมอหน้าหลังแล้วก็ตัวล้อเนี่ยไม่ยื่นออกมาด้านนอกฮะก็แก้มยางเนี่ยออกมาก็ล้นล้นออกมานิดนึงพอดีนะครับ เสมอซุ้มนะฮะดูจากด้านหลังนะครับ ไม่ล้นออกมาสำหรับลาย เอส อี นะฮะ เรียบร้อยนะฮะคันนี้ หล่อมากนะครับแล้วก็เรายังมีรถอีกสองคันเพิ่งทำเสร็จออกมาเหมือนกันพอดีนะครับเมื่อเช้าเรายังไม่ได้ รีวิวก่อนที่จะใส่แต่ว่าตอนนี้รถเราทำเสร็จแล้วนะฮะผมให้ดูคันนี้ก่อนเลยนะฮะเป็น Isuzu นะครับ Isuzu กระบะแคป คันนี้เนี่ยใส่ล้อเก้านิ้วสี่วงเช่นกันนะฮะเป็นตัว E-Band โลโก้แดงนะครับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ทั้งสี่เส้นนะครับ นี่เป็นล้อหน้าหลังเท่ากันสี่วงเหมือนกัน นะครับ อ่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์กันครับ สีนี้จะมีน้อยฮะช่วงนี้หนักไปทางสีเทาแลมโบเยอะ นี่นะครับรีวิวพร้อมกันไปเลยนะฮะคันนี้เป็นตัวล้อ เอส อี หน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นขอบลึกนิดนึงหน้าเก้าครึ่งใส่น็อตสีแดงฝาครอบคาลิปเปอร์สีแดง ตัวนี้ล้อหลังกว้างสิบนิ้วครึ่งนะครับ ล้อลึกสิบนิ้วครึ่งล้อหน้ายางสองสี่ห้าล้อหลังสองเจ็ดห้า ขอบสิบแปดนะครับ ไม่ได้ล้นมากนะครับสำหรับออฟเซ็ตที่เราจัดมาใส่ให้กับ Isuzu นะฮะเพราะถ้าล้นออกมากเนี่ยมันจะ จะต้องใส่ ทำซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คันนี้เนี่ยผมว่ามันพอดีออกมานิดๆนะครับ อ่าวันนี้ก็มี Isuzu สามคันที่เราทำเสร็จไปแล้วแต่ก็ยังมี รถภายในร้านที่กำลังทำอยู่อีกนะครับส่วนรถที่ทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวให้ให้ชมว่าคันอื่นแต่งยังไงบ้าง นะครับผมฝากนิดนึงนะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางกับเราสี่เส้นเนี่ยเรามีบริการหลังการขายนะครับ เปลี่ยนชุดแรกเนี่ยตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีนะฮะแล้วก็ในทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยเรามีสลับยางตั้งศูนย์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสลับยางฟรีปะยางฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับที่ Manitcentermax นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ